สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผม
วันนี้ฉันได้เตรียมใจ
นาย KLPPKS นะครับ ก็สำหรับวันนี้
ชีวิตนี้มีแต่ไก่
ไม่ครับพิกเซลมอน part ที่80เอ้ย91จะถอยไป10 part ทำไม โอเคได้แล้วพี่ เรื่อง ไก่นี่ hopper เราไม่มีปัญหานะครับ รวดเร็วทันใจ โอเค เอ้ย หายไปไหนอันหนึ่งวะ
เอาเวรกรรม
อ๋อ มัน reload อยู่ reload อยู่ แบบชักกระสุน
รีโหลดดิ
เอ้ย งั้นผมปาไข่ไก่นะครับ อันนี้เป็นเอ้ยเดี๋ยวต้องแปะ
อย่าพึ่งดิทำให้เสร็จก่อน
ต้องทำให้เสร็จก่อนด้วย ก็คือ แก้นิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ เอาอันนี้ไข่ไก่ประมาณ 15-16 กองนี้ก็ไปเอามาจากฟาร์มไก่เก่าผมนะฮะ ไม่ใช่เก่าสิ อันนั้นเป็นฟาร์มไก่แบบผลิตไข่ อย่างเดียว อันนี้เป็นฟาร์มไก่
ได้อ่า
แม่พันธุ์ ไม่ใช่แม่พันธุ์เป็น ต้องมีแม่พันธุ์ก่อนแล้วค่อยไปฆ่า ดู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 จักรตุก
ตกจังเลยอ้าวเฮ้ย
เย่ เชื่อผมไหมพี่โมะ ค้าเป็นบล็อกอะทำไมไม่ค้าเป็น torch อะพี่ torch มันใช้อันเดียวเองนะ สวยเหรอ
กูรู้
จ้ะ
<laughs> กูรู้
จริงๆ redstone นี่แทบไม่ได้ใช้เลยครับ ไปใช้ไปเถอะ
ก็ไหนๆก็ทำวงจรแล้วจะเสียดายของทำวงจรทำไมล่ะ
ไม่เป็นไรไง game mode เอา
อืม โคตรชั่วเลยกำลัง
พี่โมแล้วอันนี้คือทำไว้ทำไมครับ รับ item เหรอ
เอาไว้ส่ง ใช่
งั้นถ้าผมโยนไอ้นี่ลงไปแล้วมันจะดูดของ item ปะ
ลองดู
ลองดู ลงไป 5-6 อัน
แต่ไม่แน่ใจว่า
เข้าอ่ะเข้าในรางรถไฟอ่ะ เข้าอ่ะพี่ แต่มันไปกลับครั้งละ1เองนะ
ก็เรื่อยๆอ้าวอะไรวะเนี่ย
เอาหินก็เข้าอ่ะ
คุ้นๆเหมือนดัน
เอาเหมืองเหรอ
อ้าว
อะไรอ่ะ เหมืองอ่ะ
ไม่ต้องลุย
ไม่มีอะไร
นะ อ้าวตันเนาะ
งั้นตรงนี้เราก็ค่อยเก็บไว้ทำเป็นห้องก็ได้ห้องค่า
ก็ล็อก ขอเขาเพิ่ม
hopper ผมโยนไปเพิ่มให้3อันตอนนั้นนะหายไปไหนแล้ว
ต้องใช้เยอะ
ผมกลับเอาเหล็กที่บ้านแล้วหนึ่ง
มีเยอะไหมเหล็ก
5-6 กอง
วิธีกลับโคตร hardcore
เดี๋ยวผมเอามาเอาไข่ไก่เพิ่มด้วยแล้วกัน ได้มีอีก1 2 3 4 5 6 กอง แม่งเต็มตัวแล้วว่ะ ได้แค่นี้จริงๆครับ ไข่ไก่ไป แล้วผมจะเอาเหล็กไปให้พี่ยังไงวะเนี่ยแม่งไข่ไก่เต็มตัวเลย นั่นสินะ
นั่นสิ อื่นแบบ
เอา ไม้ไว้ที่บ้านแล้วกันเหล็กไปกองเดียวพอไหมพี่ ที่บ้านพี่มีไม้ไหมเนี่ยไม่มีชัวร์
เสกไง
ว้าทำไมพี่พูดง่ายจัง แต่ก็ทำนะ
เพิ่งเสกไง
แต่ก็ทำนะ
<laughs> เพิ่งเสกไงทำไม
โอเค TP มีคนบอกว่าผมขี้โกงครับไม่เป็นไรขี้โกงไงมีปัญหาขอโทษครับ
ก็โกงอยู่แล้ว
ไม่ความสุขครับความสุขความสุข
ความจุก
ความจุกคืออะไร อันนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับอย่าไปซีเรียส แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงเนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนึงนี่จะแบบ เลวร้ายยิ่งกว่านี้
ใช่ทุย การโกงเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะดังนั้นก่อนกระทำสิ่งใดนะครับ
ต้องโกงกันเยอะๆครับ
ก่อนทำสิ่งใดนะฮะไตร่ตรองนะฮะแล้วคิดให้ดีนะครับ
เพราะว่าอะไร ใส่เต้าเต้าแบบเป็นเต้า
นี่เป็นไงบอกแล้วผมมีคติสอนใจเว้ยมีสอนแล้วเหรอวะ
คัน มีคันตูดสอนใจ
เอาไป6อัน พอปะเนี่ย พี่โมกล่องเก็บ cobblestone พี่อะผมขอฝากไปเก็บไข่ไก่ก่อนนะ พี่ผมปลาไข่เลยไหมปลาไก่ พี่เมาะ พี่เมาะ พี่เมาะ
แบบเว้ย
แป๊บเว้ยใช่ไหม ตะกี้พูดว่าอะไรนะ
แป๊บพิสัตว์ <laughs> ยิ่งถามยิ่ง hardcore ดิ
ขอโทษ ชุกกระจุก 5839ผมกลับไปเอาไข่ไก่บ้านเลยนะ น่าจะได้เพิ่มมาหน่อยอ่ะ นี่ไง ได้มา4กอง เร็วมากเลยนะไข่ไก่เนี่ย ผมได้ด้วยไป แหล่งเพาะพันธุ์พี่โมเนี่ยจะเต็มไปด้วยไก่เลยนะฮะ บอกเลย เดี๋ยวนับได้ไม่กี่กองละ
แมปนี้จะเต็มไปด้วยไก่เราจะเป็นไก่มาเนีย
เอ้ย นับผิด 23กอง จริงๆอ่ะ มันมีคนถามผม ถ้า มีคนบางคนอาจจะด่าผมได้นะครับว่าโง่ ทำไมไม่นับนี้แล้วคูณ2แล้วก็บวก5ไม่รู้ครับ ขี้เกียจ เข้าใจจ้ะ
ตอบก็ง่ายเลยนะ
บางทีเนี่ย ผมชอบนับไง สนุกกว่า พี่ชอบบวกกับคูณชอบอะไร
ไม่โง่ ฮะ
บวกกับคูณชอบอะไร
ชอบเกม
โอ้โห ไม่ได้ถามเลย เกมนี้เป็น สตาฟ แอบสูทใช่ไหม อดีต
ใครวะ
ไอ้สตาฟคนนั้นไง แอดมินอะที่มาคุยกับเราบ่อยๆอะ
อ๋ออีสปอยหัวครับ
พี่ชอบเขาอะดิ บอกว่าชอบเกมเนี่ย
หายเลยไง นั่งอยู่ดีๆเป็นเกย์ใช่
นั่งเสนอหน้า อุ้ยได้มีกองหนึ่งแล้วพี่ ไม่โคตรเร็วเลย มาแล้วมาแล้ว มาแบบทุกวินาทีอะประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมไปปาที่บ้านผมบ้างนะ จะได้เร็วขึ้น เพิ่มขึ้น3ตัวนี้ก็เร็วขึ้นเยอะอะ
ท้าย3ตัวนะ งวดนี้
โอเค 3ตัวนี้ก็เพิ่มไข่ขึ้นเยอะเหมือนกันนะฮะ
ยิ่งชักนำไปเป็น
อย่าดูถูกนะฮะ พี่ล้อนี้คือไปทางไหนอ่ะ อันนี้คือปล่อยวิ่งผ่านปุ๊บปล่อยไก่ใช่ไหม
ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าทำได้ไหม
ไม่น่าจะได้อะพี่ เพราะมันต้องเป็นสะพาน เป็นรางอีกอันหนึ่งไม่ใช่หรอ รางตอนยิง dispenser มันต้องเป็นรางของไอ้นี่สิ
เออล้างปุ่มเนาะ
เออต้องเป็นรางเขาเรียกว่าอะไร รางอะอะไรกระจายเนี่ย
นะ ต้องเป็นลางสังหรณ์
เออไม่ใช่ เป็นราง
ตอนมันลอยกระทง
พอยิงตรงนี้เสร็จปุ๊บ พี่เอาไง ฆ่ามือเหรอ หรือจะ ไฟ
พอยิง ก็จะให้มัน ไม่ได้ดิรู้สึกเหมือนไม่ได้แล้วเขาแก้บั๊กไอ้ที่มันให้ผ่านไปอะ
ไม่ได้หรอ
ใจเดี๋ยวลองก่อน
แต่ถ้าเป็นไฟเนี่ยผมชอบ
อ่ะ
ไม่ต้องเผาไง นั่นแหละ ข้อดี
คือ กะว่า จะให้ยิง
ปล่อยจมน้ำตายเลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวถ้าอย่างนี้มันก็จะออกมาเป็นไข่ เราต้องรอมันโตตรงนี้อีก
เออ ใช่ ทำไงพี่
วางรากมันคงช้าไป เดี๋ยว แม่พันธุ์ตรงนู้นออกไข่มาปล่อยตรงนี้ให้มันโตอีกทีหนึ่งพอโตอีกทีหนึ่งเราก็ส่งไปอีกรูหนึ่ง
อือฮึ
ด้วย
ไปเผา ไม่ได้ด้วย
น้ำ เราก็ทำประตูด้วยพิสตัน
ตก
พอเราเห็นว่ามันโต
จะบีบเหรอ
ไม่ทำประตู พิสตันเอาไว้กั้นสองห้องเฉยๆแล้วหลังจากนั้นพอมันโตเราก็จะใช้น้ำดันมันไปอีกห้องหนึ่งแล้วก็ทำการฆ่าด้วยน้ำให้มันจม แล้วก็ไอเทมไหล
เดี๋ยว แต่ที่จมเนี่ยมันจมเฉพาะลูกเจี๊ยบนะ
ได้ไหม หรอไม่ก็ให้มันอยู่ เหนือหัวเรือให้มันจมในห้อง
อ๋อคืออยู่ใต้น้ำเลย มิดน้ำเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่
แล้วก็ให้ไอเทมไหลลงมาอีกที
ซึ่งไม่แน่ใจว่า ถ้ามันโดนน้ำมันจะ drop หรือเปล่า
ไอเทมมันตกนี่ ตกแบบมันจะลอยไปจมอยู่ข้างใต้น้ำเนี่ย
drop นะ
ก็ต้องวางป้ายกันน้ำไว้
คือนั้น คือนั้นพวก monster ไงไม่ใช่ม็อบ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
แล้วก็ลอง
ก็ล็อก ขอเหล็ก6ก้อน
ครับ มี34อันเลยไป เนี่ยอยู่ข้างหลังปะ
หมดกูใช่ไหม
เปล่าเนี่ยไข่ไก่นี่ไง รอการ ปลาอยู่ อยากปลาไข่ไก่ เผื่อพลาดจะได้ฆ่า <laughs> อยากฆ่า ตัวอะไรวะเนี่ย
ไก่
ผมไปปลาที่บ้านก่อนนะ จะได้ ให้พี่เพิ่มจำนวนของมัน นี่ไข่ไก่ตรงเนี้ย ไก่มีประมาณ ตัวปะเนี่ย ที่มันดูสัตว์ยังไงนะ จำนวนตัว FL ปะ
ไม่รู้ดิ
อะไรวะ เดี๋ยวผมหากัน มันจะมีให้ดูจำนวนสัตว์ ไหนวะ เพิ่มมา2ตัวนี้ก็เพิ่มไข่ไก่เยอะมากนะ เพราะมัน unlimited นี่ ค่าทิ้งแม่น
ตอนเนี้ยที่เราคิดไว้ พอพูดไปมันดูเหมือนจะดูดีนะ แต่ทำจริงไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
นั่นดิ
บอกแล้วว่าคิดสด
ทำจริงมันยากครับ ทำสดก็ยาก ไม่ได้วางแผน เขาเรียกว่าการลองผิดลองถูกเว้ย
เราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดเว้ย จะคม
แต่เขาได้เดี๋ยวแต่เขาบอกว่า คนฉลาดเนี่ยเขาจะรู้จากการความผิดพลาดของคนอื่นเว้ย
นั่นเขาเรียกว่าโกง <laughs>
ปล่อยแล้ว อ้าว ไม่มีอะไรหรอ
อ้าวลืมใส่
เฮ้ย อันนี้ก็เท่แล้วไง พี่จะ
แต่แค่มันไม่ส่งลงข้างล่างอะ
มันไม่ส่ง
ออกมาอีกรอบ <laughs>
แล้วจะทำไงให้มันส่งวะพี่ พี่ต้องใส่ไว้ข้างใต้เปล่า ให้ตูดมันลงข้างใต้เปล่า เอ้ย งั้นลองเอา2อันนี้ออกไปเลยไหม แล้วถ้ามันวิ่งแบบผ่านตรงแค่ไปอยู่ข้างบนได้ไหม ไม่น่าจะได้ ลองเอาแค่วางพออะ ไม่ต้องใช้รางอะไรเลยอะ
ขอลองอะไรก่อน อ้าว ออกมาเลย
เปลี่ยนเป็นพาไก่ขึ้นรถแล้วไปฆ่าไหม
คนแบบนั้น กว่าไก่จะมาครบนะแล้วแบบนั้นจะเป็นมันจะกลายเป็นว่าเราฆ่าแม่พันธุ์ไปด้วยไง
ไม่เป็นไรไงเรามีไข่ไปเรื่อยๆ อันนี้ทำอะไรครับ
โอ้
แม่พันธุ์ใหญ่มันอยู่บ้านผมไง แม่พันธุ์สายใหญ่ คือเป็นแม่พันธุ์ของทุกสิ่ง ไม่ของทุกสิ่งของไก่
ดูยิ่งใหญ่
จุดกำเนิดของมนุษย์คือไก่ ทำไมดูสุดยอดวะ ลงไหม แม่งเปิดกล่องยังเปิดไม่ได้เลยครับพี่ ขณะนี้เป็นเวลาเกือบตีสามนะครับ วันนี้ค่อนข้างอยู่ดึกนะฮะ ลงไหม ลงปะ ไม่ลงเหรอ
นะลืมไปแล้วว่ามันทำยังไงให้มันลงแป๊บนึง
นี่อ่ะเอานี้ออกแม่งเลย ลง
อ๋อ ต้องส่งจาก รถ hopper ลง hopper
โดยตรงเลย
แล้วก็ เอา
งั้นก็เอาเป็นไหลครับ เอ้ยแต่ว่ามันจะกลับไม่ได้อะดิ รถมันจะกลับยังไงอะพี่ งั้นต้องอาศัยความเร็ว ปะ ทันไหม เนี่ยถ้าสองบล็อกนี้มันไม่มีอะพี่ มันก็จะเป็น แบบรถดิฟหลุดเลย
ก็ยกดผิด นะปัญหาต่อไป คือเราจะทำยังไงให้มันยิง
พี่เอาบล็อกเนี้ยบล็อกสุดท้ายอ่ะเป็นเร่งความเร็วเว้ยพี่ เอาได้ด้วยว่ะ <laughs> แม่งวางอย่างนี้ก็ได้เว้ยเพิ่งรู้
ก็ได้ไง
เออไปงั้นลองเลยพี่
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอลองก่อน ลางกลับนะ ดิ
ใส่ไอเทมยัง เฮ้ย
ลองการเคลื่อนของรถรางอะแล้วไปขวางอะไรทำไมเนี่ยโอ้
นี่มัน ไปไปไปกลับ
ดันไปฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไม่ถึงว่ะ
ก็
ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเลสโตนแล้วแหละ เป็นรางรถไฟ มาหานะเธอ ไปอีกรอบ
รางไฟฟ้า มาหานะเธอ
อุ้ย มาตรงนี้
ดันเลย
บู๊
เงียบ
มันก็จะมา
เงียบเลย
เอามันชนตรงนี้แล้วไงอ่ะ ได้แค่นี้เหรอ เอ้ย พี่ลองเลื่อนไปอีกบล็อกหนึ่งดิ ลองวางรางอีกดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอลองเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยหิวโอ๊ย
ไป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 เอา
แดกโชว์เอา
พี่ผมขอ รถไฟหน่อยครับ
พันเดียวเอาไปเลย
พี่ลองวางรางสองอันนี้ให้ตรงนี้สองตรงนี้
แป๊บนึงนะ
เนี่ย เพราะชนพี่อ่ะ พี่ก็ต้องวางบล็อกแทนไง
ก็ลุงโจโจ้มายืนนั่งเลย
เดี๋ยว
<laughs>
มันสนิทเลย ต้องเปลี่ยนบล็อกนี้อะดิ เออ ต้องเปลี่ยนเป็น redstone
ไม่แน่ใจไงว่าถ้ามันไปแบบฉับพลันของมันจะส่งไหม ใส่เทมอะไรลงไป เดี๋ยวมึงออกมา มึงยัดลงครับลง hopper ไม่ได้มึงออกมาก่อน <laughs> กูยัดตัวมึงลง hopper ไม่ได้
โคตรโหด
การ login chest ว่ะ
แล้วอย่างนี้ก็ต้องดูใช่ไหมว่ามันจะปล่อยไหม มาผมเช็คเอง ไปเลย ไม่ผ่าน อ๋อ มันแค่ลง hopper ครับ แต่มันไม่ยิงนะครับ
ไม่ตอนนี้
อ๋อ ยังไม่ได้ทำวงจรยิง
ก็ ใช่
แสดงว่าผ่านแล้ว
นะ
เคลียร์
แป๊บหนึ่ง วาง hopper ผิด
อ่ะ เอา hopper ไป เคลียร์ เคลียร์ นี่เคลียร์ แสดงว่าเราผ่าน quest แรกนะครับ
ผ่านไปอีกหนึ่ง quest ครับ
ไม่ผมว่า เห็นไหม มีกี่ห้องนะ มี4ห้องใช่ไหม
หมดสี่ห้องคือห้อง แม่พันธุ์ห้องยิง ห้องแม่พันธุ์ ทางส่ง มาเครื่องยิงพอยิงปั๊บออกมาเป็นลูกพอมาเป็นลูกปล่อยลูกโตไอ้ตรงนี้เราก็จะเอาเป็นประตู
ทำลาย
ป่ะ
ก็เอาเป็น
ไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะเอาเป็นประตูเปิดไปอีกห้องหนึ่งพอไปอีกห้องหนึ่งเราก็จะทำการสังหารไก่ก็คือเราจะปล่อยให้ไก่โตในห้องนี้
ไม่คือถามมี4ห้องใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ตอบซะยาว
อ๋อโอเคกูขอโทษ
มี4ห้องใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ผมกล่าวว่า4ห้อง4 part ไปเลยแล้วกันนะ
คือ
เวลามันจะพอไหม คือประมาณ part ละ30นาทีเอง
คือสี่ part คงไม่พออ่ะคือมัน
มันก็เลยไปสัก6 part
ต้องทำเรื่อยๆเพราะว่ามึงอย่าลืมว่าคิดสด
คิดสดครับ ต้องลองจริงๆ ไม่แม่งถ้าวางแผนเสร็จอะ part เดียวก็เสร็จ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไป
นะสิ่งต่อไปที่เราต้องทำรู้สึกว่าไอ้นี่เวอร์ชันอะไรนะ 1.7
7.10
น่าจะได้มั้ง จะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหน
เหมือนตอนพวกนี้ผมจะไม่ค่อยมีความหมายนะ ผมเป็นฝ่าย support เล็กๆ ไม่ค่อยได้ทำอะไร เป็นผู้คิด
เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อนี่ไง <laughs> การล็อกแม่งแฟบรอแล้วอ่ะ
อะไร ไม่ใช่ มีคนบอกว่าเวลาผม cast คนเดียวอะ เดซิเบลไมค์มันน้อย
<laughs> มันจะเละมันแบบมันจะรู้สึกเก่งๆไงแล้วมันไม่ค่อยแบบ
ไม่ได้รู้สึกเก่งหรอก รู้สึกไม่มีอะไรจะพูด
ไม่มีคนตบมุกถ้าเล่นไปก็กลัวแป๊กอะไรอย่างเงี้ย
เออ เล่นเออ ผมไม่ได้แบบ จินตนาการ ขั้นเทพ
ล้ำเลิศ
แบบพี่เอกนะฮะ จะคุยคนเดียว <laughs> ไม่พี่เขา
เรา ไม่ได้แซะนะเราชื่นชมนะที่แบบพี่แกแบบ
แซะทุกอย่างเว้ย
จินตนาการโคตรสูงอ่ะ
แซะทุกอย่างที่ขวางหน้าแม่งเห็นอะไรก็
คือไก่กี่ขาก็ยังเล่นกันได้อ่ะ
ใช่ เล่นได้ทุกอย่างครับโคตรโหด อุ้ยเสียง
สิ่งพี่เอกเขาจะมาทำร้ายเราไหมเนี่ย
โอ้ยไม่หรอกพี่เขาไม่รู้จัก เราก็นินทาได้ไง
แต่จริง
พี่เอกครับพี่เอกพี่เอกเป็นเกย์ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ลืม
หาอะไรไงกลางคลิปในการล็อกเซนเซอร์
เฮ้ยไม่เดี๋ยวก็ลืมจริงๆบอกเซนเซอร์เนี่ยลืม
ประเด็นคือเซนเซอร์เป็นไหมไม่
เฮ้ยก็ตัดเลยไงผมตัดเลย ไหม
โอ้เอ้ยได้เว้ยได้เว้ยถ้างั้นก็
บอกเลยว่ะ
อ้าว
จุดไหนที่เขาบอกให้เซนเซอร์เนี่ย
เอ้ยการล็อกมึงรูทอะไรกูไป
ไม่ได้รู้ครับ
คือกูว่าห้องเนี้ยมันคงกินพื้นที่วงจรไปเยอะหน่อย
ไม่เป็นไร ผมว่าพี่รีบเคลียร์ดีกว่าฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ เกือบครึ่งชั่วโมงละ คือผมเนี่ยไม่อยากให้คลิปเกินครึ่งชั่วโมงไงเดี๋ยวเขาดูกันไม่จบปกติแม่งก็ดูกันไม่จบอยู่แล้วไง15
ก็
นาทีแม่งก็เบื่อตายห่าแล้ว
ทำวงจรแบบวนวะ
อันนี้เริ่มยิงใช่ไหมครับ
ที่ทำวงจรวนนะ
ถ่าย ผมถ่ายแบบ ไปยิงข้างบนเนี่ยครับ
ลืมจริงเนี่ย
ตอนนี้ผมก็นั่งดูพี่เขาทำอย่างเดียวไง สบายใจ นี่ตี 3แล้วนะ
คลิปกี่นาทีแล้ว
นานเหมือนกันนะครับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง25-26 นาที
ลืม วะ ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่น Minecraft นาน
จบเลยไหมจบเลยไหม
แป๊บนึง จบก่อนนั่นแหละเดี๋ยวหา
โอเคนะครับสำหรับ Minecraft Salmon part ที่91นี่แม่งตี 3นะยังไม่ค่อยง่วงเลย นี่ครับเริ่มสองเริ่มก่อน ไม่ค่อยง่วง
นี่ไม่ค่อยง่วง
part ที่91ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องของคุณโมโมทลอสเกม Channel ดูแม่งถ่ายกันมากี่ part เนี่ยเป็น part แรกที่พูดหรือเปล่า น่าจะใช่ part แรกที่พูดอย่างเงี้ยโอเคบ๊ายบาย